สวัสดีครับ กับผมนาย Khon phonloka เกษตรกรไทยใจสู้ วันนี้จะพาพี่น้องมาชมมะเขือเปราะอยู่ข้างหลังผมครับ เห็นปะครับพี่น้อง มะเขือเปราะที่ผมปลูกไว้ปลูกตั้งปีกายผมนะครับพี่น้องปีก่อนๆผมนะครับ ต้นเดือนสิงหาอ่าพฤศจิกาผมนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ห้าหกเดือนเจ็ดเดือนเข้ามาแล้วครับพี่น้องหมากและผลเพิ่นก็นั่งเป็นดกนะครับ เป็นหยังคือว่าดกแบบนี้พี่น้อง ผมอยากแนะนำพี่น้องนะครับเนาะการทำการเกษตรก็คือกันนะครับ โอ้ยฮ้อนเปิดหมวกครับพี่น้อง ฮ้อนเด้อครับพี่น้อง ผมก็ทำแบบนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าหยังผมใส่ขี้ไก่หรือมูลไก่เด้อครับพี่น้อง อ่าผมจึงอ่าอยากมาแนะนำพี่น้องเนาะเนาะครับเนาะเวลาทำการเกษตรนี่เฮาก็ต้องรู้ควรรู้นะครับพี่น้อง ว่า อ่าหมากเขือ หรือมะเขือเปราะนี่เพิ่นชอบแบบใดชอบปุ๋ยหยังเนาะครับพี่น้อง อ่าผมทำมาหลายครั้ง หลายเทื่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยทำมาแล้วก็บ่คือสูตรนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ย สูตรขี้ไก่นะครับเนาะเพิ่นมักขี้ไก่นะครับพวกประเภทนี้ ประเภทอ่าพืชผัก อ่าเป็นหมากข้างผลนะครับพี่น้องเป็นหมากข้างบนนะครับพี่น้องบ่บ่แม่นหัวข้างล่างนะครับพี่น้องอันนี้เป็นหมากข้างบนเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ อ่าผมจะชอบขี้ไก่เป็นพิเศษนะครับพี่น้องเนาะ ผมสิบอกตั้งแต่การเริ่มปลูกกันสองเดือนแรกเนาะครับเนาะ อันสองอันสองเดือนแรกเขาก็ใส่อันสูตรขี้ไก่ก็คือหนึ่งต่อสามเนาะครับเนาะขี้แกบสามสอบขี้ไก่สอบหนึ่งนะครับเนาะหนึ่งต่อสามเนาะครับเนาะ เวลาเพิ่นออกดอกแล้วเขาก็ใส่สองต่อ อ่าสองต่อหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะสองต่อหนึ่งก็หมายความว่าประมาณบางสามเดือนนี่ครับพี่น้องประมาณสามเดือนเพิ่นเริ่มเป็นหมากเพิ่นผลแล้วเขาก็เริ่มใส่สองต่อหนึ่งก็คือขี้แกบสองกระสอบขี้ไก่กระสอบหนึ่ง ห้าหกเดือนต่อไปคือเพิ่นเป็นหมากเรียบร้อยแล้วใหญ่เต็มที่แล้วครับพี่น้องเพิ่นได้ผลผลิตหลายเนาะครับเนาะอันนี้ก็หนึ่งต่อหนึ่งเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าผมทำแล้วมันมีอ่าเขาเรียกว่าได้ประโยชน์ครับพี่น้องสังเกตเบื้องผมปลูกนะผมจะชี้เบื้องข้างหลังนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมทำมาแล้วมันได้เด้อครับพี่น้องผู้ บ่ได้เป็นหยังครับขนาดเพียจักจั่นเข้าไปเพิ่นยังคืนมานะครับ เพียจักจั่นนี่ ผมจะแนะนำเลยนะครับพี่น้องพี่น้องกระฉีดอยู่ครับอันยาฆ่าแมลงนะครับฉีดครั้งเดียวครับ อ่าไล่เพิ่นออกไปแหละที่นี่ ใบเพิ่นนะครับพี่น้อง เพียจักจั่นเพิ่นจะกินน้ำเลี้ยงได้ครับพี่น้องน้ำเลี้ยงในใบจักจั่นมันจะแห้งนะครับพี่น้องเราต้องตัดถิ่มนะครับพี่น้อง เราตัดทิ้งตัดทิ้งก็ซ่อมซ่อมแซมนะครับเนาะซ่อมแซมแล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่หรือปุ๋ยรับหมากก็ได้นะครับพี่น้องให้เพิ่นบำรุงเพิ่นไว้เนาะครับเนาะ บำรุงต้นบำรุงหยังเพิ่นไว้เรียบร้อยนะครับรดน้ำเป็นประจำครับพี่น้อง รดน้ำเป็นประจำแหละเพิ่นก็สิ เจริญเติบโตคือเก่านะครับถ้าหากบ่ทำแบบนี้เพียจักจั่นจะเข้าไปกินอ่าจะทำให้ ต้นบักเขือเปราะเฮานี่เฉาตายนะครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเห็นแล้วบางคนมันท้อนะครับพี่น้อง บางคนจะท้อว่าเพี้ยจักจั่นเข้ามาแล้วมันสิตาย เพราะว่ามันจะดูดกินน้ำใบเลี้ยงน้ำข่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าเฮากับบำรุงทั้งเหงาทั้งโคนทั้งหากเพิ่นให้อาหารเพิ่นเนาะครับเนาะรดน้ำเป็นประจำ มันก็บ่เป็นหยังเด้ครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ใส่ระบบน้ำสปริงเกอร์นะครับเนาะ จักหน่อยผมสิอ่า มารดน้ำสปริงเกอร์ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าผมเฮ็ดแบบใดเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมน้ำสปริงเกอร์จังซี่เด้อครับพี่น้องผม ผมจะปล่อยใส่แบบนี้เนาะครับเนาะเวลาผมบ่มีเวลานะครับพี่น้องเห็นบ่ เฮาก็ใส่น้ำสปริงเกอร์เข้าไปซอยครับพี่น้องเห็นบ่อยู่ข้างหลังผมนี่ครับพี่น้อง อ่าผมจะนั่งเว้าให้พี่น้องฟังเนาะครับเนาะเห็นบ่ครับเห็นชัดบ่ครับ เพราะว่า อ่าผมทำการเกษตรผมก็ทำแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมบ่มีเวลาผมก็ต้องทำแบบนี้เด้อครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมก็ อยากให้เอาเวลาอื่นไปทำงานอื่นเนาะครับพี่น้องเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องไปนั่งเฝ้าแต่ว่ามื้อนี้ก็อยาก อ่ามาซุ่มแซวกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะว่าทำการเกษตรเฮาทำแบบนี้ก็ได้เนาะครับพี่น้อง อย่าลืมเด้อครับเด้อสูตรขี้ไก่ที่ผมแนะนำนะ มันดีอีหลีเด้อครับพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าผมเว้าได้ครับ สูตรขี้ไก่ที่ผมบอกมากอะสูตร สูตรเริ่มต้นเนาะครับพี่น้องเนาะก็หนึ่งต่อสามขี้ไก่กระสอบหนึ่งแกบกระสามกระสอบครับพี่น้องเริ่ม สองสาม เดือนไปแล้วเพิ่นมีดอก มีดอกเริ่มเป็นหมากจังซี่ครับพี่น้องคือรับหมากเพิ่นน่ะเว้าง่ายๆก็คือ อ่าสองต่อหนึ่งครับพี่น้องสองต่อหนึ่งกับขี้ไก่หนึ่งกระสอบขี้แกบสองกระสอบครับที่นี่สี่ห้าเดือนต่อไปแหละเพิ่นมีหมากมีผลได้ ใกล้เก็บเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเฮาก็ใส่หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับพี่น้องเอ้ยใส่เสมอไปเลยครับที่นี่บัดนี้ เพราะว่าขี้ไก่นี่เพิ่นจะเข้มนะครับพี่น้องถ้าเฮาบ่เอาไปเจือ จางหรือเอาไปเจือปนนี่บ่ได้เข้มตายเด้ครับพี่น้องเอ้ยอย่าสิเอาไปใส่เพียวๆนะครับเนาะคันบ่เชื่อผมก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ก็เจือปนได้นะครับเนาะแต่ว่าเฮาก็ เขาเรียกว่า ก็เจือจางก็บ่ต้องใส่ อ่าเขาเรียกขี้ไก่เนี่ยใส่หน่อยจักหน่อยครับพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันเป็นหมากเป็นผลอายุเหิงแล้วนะครับเนาะอายุที่ได้อ่าสี่ห้าเดือนไปแล้วก็ใส่หนึ่งตัวหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย สังเกตเบื้องหลังเขาจะทำงานนะครับทั่วไปเบิดครับในบริเวณแห่งนี้ตกบ่ฮอดพี่ครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าผมทำแบบนี้ตลอดได้ครับพี่น้องเพราะว่าผมทำอ่าหลายอย่างเกี่ยวกับทำการเกษตรของผมนะครับพี่น้องปลูกเห็ดผมก็ปลูกครับปลูกมะเขือเปราะมะเขือเทศปลูกฟักทอง โอ้ยปลูกได้หลายอย่างครับตั๊กแตนผมก็เลี้ยงครับเพราะว่าผมชอบ อ่า ในการทำการเกษตรครับพี่น้อง มาให้ข้อมูลเรื่องทำการเกษตรเด้อครับพี่น้องเอ้ย อ่าผมมีความรู้ทั้งนี้ผมก็มาบอกนะครับพี่น้องเนาะเพื่ออันอ่าพ่อแม่พี่น้องอยาก อ่าอยากทำเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าอันแดดเล็กน้อยครับพี่น้องเอ้ยผมจะหันมาหาแดดมันเห็นแดดดีบ่ครับพี่น้องหันแดดนะครับเนาะ ลบแดดจักหน่อยครับ ผมก็นั่งอยู่ข้างแดดกับแสงแดดเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยจะเห็นได้ไดลุกขึ้นไปเว้ามองไม่ก็ได้เนาะครับพี่น้อง ผมก็จะให้เบิ่งภาพอ่า ที่น้ำผมปล่อยน้ำสปริงเกอร์ใส่เห็นบ่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้อง ผมจะทำงานแบบนี้ได้ครับพี่น้องนี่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 ทำแบบนี้ผมจะใส่สองล็อกเห็นบ่ครับล็อกนี่ผมก็สิใส่เวลาอ่าล็อกนี่เปียกเรียบร้อยผมก็หันมาใส่ฝั่งนี้ได้ครับพี่น้องเอ้ย เอามาเสียบและผมก็เทื่อหน้าผมสิต่อครั้งเดียวให้มันได้สองอันเลยครับพี่น้องเอ้ยผมจะใส่ท่อใหญ่เข้ามาใส่หม่องบริเวณกลางนี่ครับพี่น้องเอ้ย ไอ้สองท่อเพิ่นเลนเขามาหากันเนาะครับพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับช่วงนี้ผมให้อัน น้ำเพิ่นอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อเห็นบ่อันนี้ข้อดีของการใส่น้ำแบบสปริงเกอร์เนาะครับพี่น้องเนาะ ใส่แบบสปริงเกอร์แหละเขาเรียกว่าทำการเกษตรแบบยุคใหม่จักหน่อยครับพี่น้องเอ้ย กะหลายคนเพิ่นก็บอกว่านะครับเนาะหลายคนเพิ่นเว้านะครับเนาะว่าใส่น้ำสปริงเกอร์บ่ดีเด้อบักเขือน่ะผมใส่แล้วบ่คือบ่เป็นหยังนะครับพี่น้อง ใส่แล้วก็ดีเสยนะครับพี่น้องเนาะแต่ระบบอีหลีอีหลีก็คือการระบบน้ำหยดครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าผมบ่ซื้อเนาะครับเนาะอันนี้ผมหยุดใส่แล้วผมก็ลื้อไปผมก็เอาไปใส่ยามฮ้อนเฮ็ดผมฮ้อนแฮงผมเอาขึ้นไปใส่หลังคาครับสปริงเกอร์นะครับพี่น้อง ผมเอาขึ้นไปใส่หลังคาเฮ็ดของผมนะครับเนาะน้ำสปริงเกอร์เพิ่นก็หมุนอยู่ถึงๆครับพี่น้อง ทำคล้ายๆกับฝนเนาะครับพี่น้องเนาะทำคล้ายๆกับฝนแหละเพิ่นจะอ่าเขาเรียกว่าอ่ามีความเย็นเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งใกล้ๆบักเขือผมนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ ดกดกเลยครับพี่น้องผมเข้าใกล้ก็บ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่ายังน้ำสปริงเกอร์เพิ่นเข้าบ่ถึงมันตกฮอดพี่ได้ครับพี่น้องเห็นบ่นี่ มีตั้งแต่มะเขือนะครับเมื่อวานผมก็เก็บเลยนะครับพี่น้องเอ้ยแต่มื้อนี้มื้อนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกเลยครับพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งนะผมจะซี้ปูนครับพี่น้องผู้ ใหญ่แป๊บเดียวนะครับพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฝั่งนี้ครับนี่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  ไอ้นี่เพิ่งเก็บเมื่อวานนี่นะครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งนู่นนี่มะเขือนะพี่น้องอืม สาดไว้ข้างๆนี่มะเขือเก็บเมื่อวานนี่อืม เต็มหนึ่งครับพี่น้องสังเกตเบิ่งมะเขือมีแต่มะเขือทั้งนั้นเด้ครับพี่น้องมึงนู่นนี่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  อืม มะเขือทั้งนั้นเด้ครับพี่น้องมันผมเว้าได้ครับพูดนะ สังเกตเบิ่งเนาะครับพี่น้องโอ้ มะเขือครับพี่น้องมึงดู น้ำเพิ่นก็ทำไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ได้เกี่ยวกันเนาะครับพี่น้องเนาะอ่าอันผมใส่ร่องนั่นเปียกเรียบร้อยแล้วผมก็เอามาใส่ อ่าก๊อกนี่นะครับเนาะอันนี้ผมจะ มืออื่นนะครับพรุ่งนี้ผมจะต่อสองข้างพร้อมกันเลยว่าใดผมจะถึงความแรงถึงหรือเปล่านะครับเนาะถ้าความแรงถึงก็เสียบข้างเดียวก็คือการจบเลยเด้ครับพี่น้องเอ้ย นำเพราะว่าข้างนี่เพิ่นบ่ถึงเห็นบ่ครับพี่น้องถึงแต่อ่าในบริเวณนั้นเนาะครับพี่น้องเห็นบ่ตกหันครับ อันนี้บ่ถึงนะครับเด้อผมต้องใส่หม่องนี้ครับพี่น้อง โอ้งามเติบนะครับปีนี้ก็ดีปลูกได้เหิงอีหลีนะครับบักเขือนะครับพี่น้องเอ้ย บักเขือเทศเนี่ยแป๊บเดียวตายนะครับพี่น้องเอ้ย ผมใส่บักเขือเทศเนี่ยแป๊บเดียวตายอันนี้บักเขือเปราะนี่โอ้ย สิพ่อปีเลยครับพี่น้องเอ้ย ยังได้ผลผลิตเสยเนาะครับพี่น้องเนาะโอ้ยออกดกเสยครับพี่น้องมื้อนี้ นั่งให้พี่น้องเบิ่งครับพูนนะ เห็นบ่ครับพี่น้อง ดกขนาดได้ครับบักเขือเด้ครับพี่น้องผมบ่ได้ฉีดยาช่วงนี้ เป็นหยังคำว่าผมบ่ได้ฉีดยาเพราะว่า ฉีดยาก็แต่อ่า เพี้ยจักจั่นครับพี่น้องฉีดครั้งเดียวครับพี่น้องเอ้ยฉีดครั้งเดียวแหละแต่มันได้ผลผลิตแล้วผมก็บ่ฉีดอีกเด้ครับพี่น้องเพิ่นหนีเพิ่นตายว่ายออกเลยครับผมก็บ่ฉีดเด้ครับพี่น้อง ผมก็ตกแต่งกิ่งใบเพิ่นออกเพราะว่าจะให้แสงแดดเข้าไปถึงนะครับพี่น้อง ถ้าแสงแดดเข้าไปถึงพืชและผลนี่เพิ่นจะได้รับวิตามินนะครับพี่น้องเอ้ย รับวิตามินเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิใหญ่เจริญเติบโต อ่าออกดอกออกผลให้เฮาแล้วครับแล้วก็เฮาก็บำรุงดินด้วยบำรุงด้วยขี้ไก่นะครับเนาะใส่ปุ๋ยหมากรับเพิ่นเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งดูว่าผมบอกว่าพี่น้องอืม มีแต่บักเขือครับพี่น้องมึงดูนี่ เต็มหมดเลยครับพี่น้องแฝบเลยครับพี่น้องผู้ผู้ทางในบุตรครับพี่น้องเอ้ย โอ้จะเป็นคักนะครับเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามารับชมวิดีโอนี่ขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับ